ช่วงนักพยากรณ์อากาศเปลี่ยนโลก
กรมอุตุนิยมวิทยาพยายามที่จะส่งเสริมให้ความรู้นะครับให้กับเกษตรกรในการที่จะนำเอาข้อมูลที่มาจากเรดาร์ข้อมูลในเรื่องของการพยากรณ์ในแต่ละวันนะครับไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสรู้ล่วงหน้า พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะวางแผนการเพาะปลูก วางแผนการให้น้ำวางแผนการเก็บเกี่ยว พืชผลการเกษตรเนี่ยได้เหมาะกับเวลา พี่น้องเกษตรกรก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และก็มีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป
เกษตรกรนาแปลงใหญ่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่กว่า 1,000 ไร่ ที่เต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์ของพันธุ์ข้าว จากวิถีการทำนาด้วยองค์ความรู้ในการผลิตข้าวคุณภาพ ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ และความตั้งใจของการอาศัยข้อมูลของการตรวจสภาพอากาศ ข้อมูลภูมิอากาศ ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาการเกษตร ตามคำแนะนำของนักพยากรณ์อากาศ จากเครือข่ายอุตุนิยมวิทยาภาคประชาชน เพื่อวางแผนในการทำเกษตรกรรมในแต่ละวัน
พอหลังจากที่ผมไปรู้จักกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาก็มาให้ข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีประโยชน์อย่างนู้นอย่างนี้ การที่จะทำนาเนี่ยเราดูก่อนว่าฝนมันจะมาช่วงไหน ถ้าไปทำแบบไม่รู้เรื่องเนี่ยบางทีมันไม่ได้ผล วันนี้ฝนจะตกเราไม่ไปไหน เราจะอยู่บ้าน ฝนไม่ตกเราจะทำอะไร มันวางแผนได้ทุกเรื่อง ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับ ชาวเกษตรกร
ไม่ต่างจากเจ้าของสวนกฤติเดชในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลเพาะปลูกจะต้องเริ่มวางแผนในแต่ละช่วงการเพาะปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น โดยอาศัยข้อมูลสภาพอากาศล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลัก
เรดาร์ตรวจอากาศเนี่ยสำคัญและจำเป็นกับชาวสวนในยุคนี้มากๆ ผลพลอยได้ที่ได้โดยตรงเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตในสวน เราสามารถวางแผนการทำสวนของเราได้เลยครับว่ากิจกรรมณวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องทำอะไร
การใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีเพื่อการพยากรณ์อากาศ เพื่อการเกษตรที่มีความแม่นยำจึงเป็นหัวใจสำคัญที่กลุ่มเกษตรกรต้องการนำมาใช้วางแผนในการประกอบอาชีพในแต่ละวัน ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตและรายได้ในเชิงเศรษฐกิจให้เกิดประโยชน์มากที่สุด อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน